สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการจองตั๋ว Disneyland กันค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะไปเที่ยวคนเดียวหรือว่าไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนนะคะบางทีเนี่ยเราไปเที่ยวนะคะแต่ละประเทศเขาก็จะมี Disneyland นะคะเป็นของตัวเองเนาะเราเองนะคะก็อยากจองตั๋ว Disneyland ไปก่อนนะคะทุกคนเพื่อให้มั่นใจด้วยนะคะว่าเราเนี่ยจะจองได้นะคะแล้วก็ได้ไปเที่ยวแบบสนุกสนานนะคะแล้วก็มีตั๋วไว้ในมืออยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะพลอยมาบอกวิธีนะคะในการจองนะคะตั๋วของดิสนีย์กันค่ะเพื่อนๆว่าเราเนี่ยจะต้องกดจองยังไงนะคะโดยแอปพลิเคชันที่พลอยเอามาแนะนำในวันนี้นะคะก็เป็นการจองตั๋ว Disneyland นะคะผ่านแอปพลิเคชัน Klook นั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเขาก็มีทั้งส่วนลดนะคะแล้วก็เขาเนี่ยก็มีการจัดบัตรอะไรไว้ให้เราหมดแล้วนะคะซึ่งเราเนี่ยสามารถไปซื้อได้ในเว็บไซต์ของเขาเลยค่ะทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปดูวิธีกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครเนี่ยที่อยากจะจองตั๋วของ Disneyland กันแล้วนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ Klook นะคะเอาไว้ให้แล้วนะทั้งในตัว description นะคะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์กดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้าการจองนะคะตัวบัตรในการเข้าดิสนีย์ได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะเราเนี่ยจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้าเว็บไซต์ของ Klook ตัวนี้เลยค่ะทุกคนซึ่งแนะนำนะคะว่าให้เพื่อนๆเนี่ยทำการจองผ่านหน้าเว็บไซต์แบบนี้ไปได้เลยนะคะทุกคนนะโดยอันดับแรกนะคะก่อนที่เราจะไปทำการจองอะไรกันนะคะพลอยแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยสมัครเป็นสมาชิกกับทาง Klook ให้เรียบร้อยก่อนค่ะโดยขั้นตอนนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะเพียงเราเนี่ยกดไปที่รูปตัวคนด้านบนตัวนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็กดเข้าสู่ระบบนะคะทุกคนอาจจะเข้าสู่ Facebook นะคะ Google หรือ Apple ก็ได้นะคะเพื่อความง่ายนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยพลอยก็จะกดผ่าน Facebook ไปเลยนะคะทุกคนเพื่อความง่ายนั่นเองค่ะแล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยนะคะเท่านี้นะคะทุกคนเราเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกกับทาง Klook เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะก็ให้เรานะคะกลับมาที่หน้าหลักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยกดไปที่ตัว Klook ด้านบนตัวนี้นะคะเราเนี่ยก็จะมาเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หลักของเขาแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคนเวลาที่เรานะคะอยากจะจองตั๋วไป Disneyland นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถกดพิมพ์ค้นหาตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็พิมพ์นะคะเป็นว่าดิสนีย์ไปได้เลยนะคะภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะคะทุกคนสมมตินะคะพอก็จะกด Disneyland นะคะเพื่อนๆจะไป Disneyland ประเทศไหนนะคะพิมพ์ชื่อประเทศต่อได้นะคะเพราะว่าดิสนีย์นะคะก็มีหลายประเทศนะแต่ว่าอันนี้นะคะพอก็จะกดเข้ามาอย่างนี้นะคะเขาก็จะมีบัตรเข้าสวนสนุกโตเกียว Disneyland นะคะแล้วก็สวนสนุกฮ่องกง Disneyland นะคะเต็มเลยนะคะเพื่อนๆมีบัตรเยอะเลยสมมติว่าในรอบนี้นะคะถ้าพลอยเนี่ยจะไป สวนสนุกของโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะคะเพื่อนๆนะเขาก็จะเขียนบัตรไว้นะคะว่าราคา 2,058 บาทนะคะอันนี้เนี่ยเราก็กดเข้าไปได้เลยค่ะพอเรานะคะกดเข้าไปแล้วนะคะนี่นะคะเขาก็จะบอกรายละเอียดเอาไว้นะว่าอันนี้นะคะเป็นการจองบัตรเข้าสวนสนุกโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะคะทุกคนนะโดยอันนี้นะคะเราเนี่ยก็ดูรายละเอียดได้นะคะเพื่อนๆนะเขาก็จะมีว่าเราเนี่ยต้องการจองวันไหนนู่นนี่นั่นนะคะเป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นผู้เยาว์นะคะหรือว่าเป็นเด็กอันนี้เนี่ยเลือกตามอายุเราได้เลยนะคะสำหรับพลอยวันนี้นะคะพลอยก็จะกดเลือกเป็นแบบตั๋วผู้ใหญ่นะคะราคา 2,174 บาทนะคะก็กดเลือกไปได้เลยค่ะพอเรานะคะกดเลือกไปแล้วนะคะเขาก็จะมีรายละเอียดค่ะบัตรเข้าสวนสนุกโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะคะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะคะเพื่อนๆนะแล้วก็เวลาที่เราจะจองนะคะเพื่อนๆกดเลือกวันเลยค่ะเป็นตัวลูกศรนะเรานะคะจะไปโตเกียวดิสนีย์แลนด์วันไหนนะคะก็ให้เราเนี่ยกดเลือกวันที่เราจะระบุในการไปนะคะอย่างพอจะไปโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะคะวันที่ 28 นะคะทุกคนนะพลอยก็กดเลือกไปเลยนะคะ 28 มิถุนาแบบนี้เนาะอย่าลืมนะคะดูวันนะคะแล้วก็เดือนให้ถูกต้องด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราจองผิดวันนะคะทุกคนนะอาจจะใช้ตั๋วนั้นไม่ได้เลยนะคะทุกคนนะเพราะฉะนั้นดูวันให้ถูกต้องด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครถ้าไปกับเพื่อนหลายๆคนนะคะเลือกตั๋วผู้ใหญ่เพิ่มได้เลยอย่างพลอยอาจจะไปกับเพื่อนอีก1คนนะคะรวมเป็น2คนแบบนี้เนาะแล้วก็เขานะคะก็จะรวมราคามาให้แล้วค่ะแล้วอันนี้นะคะถ้าเราต้องการจองเลยกดจองเลยไปได้เลยนะคะกดจองตอนนี้นะคะทุกคนนะพอเรากดจองไปแล้วเรียบร้อยนะคะในหน้านี้เนี่ยก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการจองการกรอกข้อมูลแล้วค่ะอันนี้นะคะเราก็เช็คนะคะเป็นบัตรเข้าสวนสนุกโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะคะ1วันวันที่ 28 นะคะเพื่อนๆผู้ใหญ่2คนข้อมูลถูกต้องไหมนะคะแล้วก็ประหยัดนะคะด้วยแพ็กเกจเสริมค่ะเพื่อนๆซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะเลือกนะคะหรือว่าไม่เลือกก็ได้นะแล้วก็เลื่อนลงไปค่ะทุกคน และเขานะคะก็จะให้เราเนี่ยเพิ่มข้อมูลการติดต่อค่ะโดยก็จะมีนะคะชื่อนามสกุลนะคะเบอร์โทรของเรานะคะแล้วก็อีเมลนะแนะนำนะคะว่ากรอกข้อมูลตรงนี้ให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะเพราะว่าเวลาที่เราจองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขานะคะจะให้ตัวบัตรยืนยันนะคะในการเข้าสวนสนุกนะคะมาทางอีเมลนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมเช็คข้อมูลตรงนี้ให้ถูกต้องนะคะเพื่อนๆก็กรอกข้อมูลไปได้เลยนะคะข้อมูลผู้ติดต่อนะคะก็เพิ่มไปได้เลยนะคะชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์อีเมลนะคะแล้วก็กดบันทึกนั่นเองนะคะหลังจากที่เรานะคะเพิ่มข้อมูลตรงนี้เสร็จนะคะเลื่อนลงมาเลยค่ะทุกคนโปรโมชั่นส่วนลดตรงนี้นะคะสำหรับใครที่มีโค้ดส่วนลดก็โค้ดส่วนลดใส่ลงมาได้ค่ะทุกคนแล้วก็หลังจากที่เรากดข้อมูลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็กดไปต่อที่หน้าการชำระเงินค่ะหลังจากที่เข้าสู่หน้าการชำระเงินนะคะเพื่อนๆก็กดชำระเงินนะคะเลือกวิธีได้หลากหลายเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตบัตรเดบิตหลังจากที่เรานะคะจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยนะคะทาง Klook นะคะเขาก็จะส่งบัตรนะคะในการเข้าดิสนีย์แลนด์นะคะมาให้เราทางอีเมลนั่นเองค่ะเพื่อนๆก็ให้เรานะคะคอยเช็คอีเมลนะคะแล้วก็เวลาที่เรากำลังจะเดินทางใช่ไหมคะเพื่อนๆก็ กดอีเมลตัวนี้นะคะ แล้วก็เปิดตั๋วนะคะ บางคนอาจจะปริ้นใบไปก็ได้นะคะ หรือว่าจะแคปเข้าในโทรศัพท์ไปก็ได้นะ เวลาไปถึงดิสนีย์แลนด์ที่เราจองแล้วนะคะ ก็เพียงแค่เอาตัวบาร์โค้ดนะคะไปยื่นให้กับพนักงานนะคะ หรือว่าเอาใบที่เราปริ้นนะคะไปยื่นให้กับพนักงานนะคะ เท่านี้เนี่ยเราก็สามารถจองตั๋วนะคะในการเข้าดิสนีย์แลนด์ได้แล้วค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นดิสนีย์แลนด์ประเทศอะไรนะคะ ก็สามารถหาได้ผ่านในแอปพลิเคชัน Klook นั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจองตั๋วเข้าดิสนีย์แลนด์นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Klook แบบเดียวกันนะคะ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กดแล้วก็จองผ่านเว็บไซต์แบบที่พลอยทำให้ดูกันได้เลยนะคะทุกคนนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะ อยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย